ก่อนที่เราจะลงไปศึกษาพลับพลึงธารในคลองนาคานะครับ ทราบไหมครับว่าคลองนาคาเนี้ยมีต้นกำเนิดมาจากที่ไหน แล้วก็มีประโยชน์อย่างไรต่อชุมชนและผู้คนในท้องถิ่นครับ เรามาพบกับผู้เชี่ยวชาญทางด้านธรณีวิทยาของสสวทนะครับ อาจารย์วินัยเยาวน้อยโยธินครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์พงศ์
ครับ อาจารย์ครับคลองนาคาครับ มีต้นกำเนิดมาจากที่ไหนอะครับ
ครับ การที่เราจะศึกษาคลองนาคาห้วยหรือคลองใดๆก็ตามเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะหาข้อมูลนะครับก่อนที่เราจะมานะครับสำรวจหรือมา เรียนรู้กับกับคลองดังกล่าว เราลองมาดูนะครับแผนที่ภูมิประเทศมาตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมื่นนะครับนักเรียนจะเห็นว่าเส้นสีฟ้านะครับที่แสดงในรูปเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะของทางน้ำทางน้ำจะเริ่มจากเทือกเขาเนี่ยทางด้านตะวันออกนะครับแล้วก็ไหลลงมาทางด้านตะวันตกนี่เป็นส่วนหนึ่งหรือครึ่งหนึ่งของเขา ทางน้ำเนี่ยจะไหลมารวมกันเนี่ยนะครับแล้วก็ในในในตอนแรกเนี่ยจะไหลด้วยในพื้นที่ที่มีความชันหลังจากนั้นเนี่ยนะครับณตำแหน่งที่เรายืนเนี่ยนะครับทางน้ำเนี่ยจะเริ่มเปลี่ยนก็คือจะเริ่มไหลด้วยในพื้นที่ที่มีความชันน้อยลงและนะครับที่ทางการไหลเนี่ยจะเริ่มไหลไปทางตะวันตกแล้วก็ย้อนขึ้นไปทางเหนือ นะครับนี่จะเป็นลักษณะของทางน้ำ ของคลองนาคาที่เราสามารถศึกษาได้คลองนาคา มีต้นกำเนิดจากเทือกเขา ภูเก็ตนะครับเทือกเขาภูเก็ตเนี่ยนะครับจะมียอดเขา ทางทิศใต้เนี่ยนะจะเรียกว่าเทือกเขาพระหมีส่วนทางทิศเหนือเนี่ย จะเป็นเทือกเขาชื่อว่าเขานาคานะครับ คลองนาคาเนี่ยจะไหล จากเทือกเขาที่มีความสูงมากกว่า หนึ่งพัน เมตรเนี่ยนะครับไหลนะครับแล้วลงสู่นะครับลงสู่ทะเลอันดามันที่บริเวณอ่าวกระเปอนะครับความยาวของทางน้ำทั้งหมดเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นกำเนิดจนถึงทะเลเนี่ยนะครับมีความยาวประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตร
เราจะมาพบกับประธานชมรมเพลินไพรศรีนาคานะครับ คุณชำนิอุ่นขาว ซึ่งจะมาให้ข้อมูลกับเรานะครับ สวัสดีครับ คุณชำนิครับครับ คำถามแรกนะครับ คือประโยชน์ของคลองนาคาครับที่มีต่อชุมชนครับมีอะไรบ้างครับ
จริงๆแล้วลักษณะภูมิประเทศของคลองนาคานะครับ เป็นพื้นที่ราบนะครับซึ่งติดกับ เขานาคาเนี่ยครับ เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ลำน้ำคลองนาคาที่เป็นประโยชน์กับชุมชนนะครับ อย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของ เป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งโปรตีนของมนุษย์ ที่อยู่บริเวณลำน้ำสองฝั่งคลองนาคาเนี่ยครับ อีกทั้ง เป็นแหล่งน้ำที่ใช้อุปโภคบริโภค จนถึงปัจจุบันเนี่ยครับอย่างเช่นใช้ในการเกษตร ซึ่งส่วนใหญ่ชุมชนที่นี่ก็จะทำการเกษตร เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องใช้ลำน้ำคลองนาคาเนี่ยครับ ขึ้นมาเพื่อการเกษตร และในปัจจุบัน กลุ่มชาวบ้านที่รวมตัวกัน ทำการ อนุรักษ์ หรือทำกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อย่างแท้จริงขึ้นนะครับ โดยใช้กิจกรรมล่องแพแลพลับพลึงธารหนึ่งเดียวในโลกเนี่ยครับเป็นกิจกรรมที่การใช้ประโยชน์ จากทรัพยากรธรรมชาติเหล่านี้อย่างชาญฉลาดนะครับตรงกับนิยามคำว่าอนุรักษ์นะครับคือใช้อย่างไรที่จะไม่ให้หมดไปนะครับดังนั้นกลุ่มชาวบ้านก็เลยหันมาใช้การท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์อย่างแท้จริงนะครับ มาเป็นประโยชน์ขึ้นในชุมชนครับ
ถึงตอนนี้นะครับนักเรียนทราบแล้วนะครับว่าคลองนาคามีลักษณะอย่างไร มีความสำคัญอย่างไรนะครับต่อชุมชนนะครับ และจุดประสงค์หลักของการศึกษาในครั้งนี้ เราจะมาศึกษาพลับพลึงธารกันนะครับโอเคครับ พร้อมแล้วครับ ตามครูมาเลยครับ